อย่าง คนนี้บอกรอก่อน รู้ไหมเพลงอะไร เอาไม่รู้ ไม่รู้รอคุณหน่วยคุณหน่วยพร้อมแล้ว เด็กๆอยากไปเข้าซุ้มแล้ว ข้างบนเวทีร้อนแล้ว <laughs> เหงื่อแตกแล้ว
เช็คทดสอบเช็ค
ก่อนที่จะแยกย้าย ปี 2566 นี้ค่ะ พร้อมแล้ว ไปกันเลย ดังๆเลยนะ เต้นไปด้วยเลย ร้องไปด้วย เต้นไปด้วย ต้นกล้าเอาแล้ว ต้นกล้าเอาแล้ว มา เพลงชาติฟันน้ำนม โยกไปด้วยนะ
ย่อ
ย่อ
กดไลค์ใน
มา
story
story เป็นยังไง
แล้วฉันเล็ก
ยังไง
อยากจะรู้เธอชอบคนแบบไหน
คุณน้องคะถ่าย
พอจะครองใจเธอได้ไหมอ๋อ
ไลฟ์สดเลยนะคะ
มาเร็วมาเร็ว
เพลงชาติฟันน้ำนมของโรงเรียนเทศบาลต่างๆ
น้องหน่อยเร็ว คน
ต้นกล้าต้นกล้า
จองไว้ไม่อยากให้ใคร มาพบ
คุณน้องเอาต้นกล้ามาเลยค่ะ
รวมความกล้า
รวบรวมความกล้าต้นกล้ามาแล้วส่งยังไง
แต่เธอตอบ
ยังไง
เธอไม่ชอบคน
ไม่ชอบทรงไหนทรงอย่างแบดโก้ ยังด้าน พี่ฟ้าบอก
ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยเธอไม่รักฉันก็ต้อง
ยังไงผู้ชายแบดบอย ขอบคุณคุณหนุ่ยค่ะ เรียบร้อยไปแล้วทรงยังแบดแซดยังบ่อย เขาบอกว่าเป็นเพลงชาติของฟันน้ำนมพ่อแม่บอกให้แปรงฟันก่อนนอนแปรงไหม ไม่แปรง
ไม่สู้เธอ ก็คนนี้ อยากจองไว้ไม่อยากให้ใคร
เอาเลย ยังไง เธอบอกว่า ไม่ชอบคนทรงนี้ทรงยังไง
กับผู้ชายแน่นอน
โอเคขอเสียงปรบมือให้เพลงชาติฟันน้ำนมค่ะ ค่ะในโอกาสนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะ